ขึ้นไหมสวยเนาะ
เออ
กินมื้อเช้าที่อิ่ม
ทำไมในหน้าเดินแปลกๆอ่ะ
กอดไงกอดกอด
หนาวเหรอ โอ้ หมามารอเลยหน้าแล้วเนี่ย เมื่อวานเลยหน้าขี่ไปแล้ว สนุกไหมคะ
หนูหนูหาหนูหาหอยให้เจอค่ะ
เอ้า ไปหาใหม่แล้ว
ที่น่าช่วยกับอันนี้
โอเค เจอไหม เนี่ย เห็นดิใช่ไหม เฮ้ยเจอแล้วโชว์ดิ นี่ โอ้อันเล็กก็เอาวะ <laughs> โอ้โหเอากลับบ้านเหรอ เอาไปฝากโตเหรอ เจอยังไหนดูดิ เอาโชว์ป๋าหน่อย สนุกไหม
สนุก
เลิกยัง
ยัง
กลับกลับบ้านมะ
ไม่
ฮะ
ไม่
เฮ้ย จะนอนจะอยู่นี่เหรอ
ให้ป๊าป๊าไปเล่น
อะไรอ่ะ
ให้ป๊าป๊ามาเล่นกับไอ้ย่า หอยอ่ะ ป๊าป๊ากับ
ป๊าป๊ากับไดน่าเหรอดูซิดูซิ
หามาเจอเลยนะ
โอ้โหสุดยอดเลยอะเยอะมากเลยค่ะ
นี่ไปหาใหม่เลย
หาอีกเหรอคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว เฮ้ย หอยบิน ปรึ้ง
มา
เอา
นั่นแหละได้ให้พวกเพื่อนเล่น
ไม่สวยอ่ะ
โอ้ <laughs> แบ่งเพื่อนป่ะ แบ่งเพื่อนไหมคะ เออเก่งมาก ต้องรู้จักแบ่งปันนะว่า
ป๊าป๊าต้องเล่นชิงช้า
ถึง ถึง ถึง